กฎสามเหลี่ยมในสี่เหลี่ยม พี่ชอบเรื่องนี้มาก อันนี้คนระดับล่าง ที่ความสำเร็จมีน้อย แต่จำนวนคนเยอะ
อืมค่ะ
อันนี้คนระดับกลาง ที่จำนวนความสำเร็จพอๆกับจำนวนคน อันนี้คนระดับสูง ที่ความสำเร็จมีมาก คุณภาพของความสำเร็จเยอะมาก แต่จำนวนคนที่ไปถึงจุดนั้นมีน้อย งั้นความรู้ที่น้องกำลังได้รับอยู่น้องกำลังได้รับจากคนกลุ่มไหน น้องต้องประเมินตรงนี้ หนังสือชุดนี้เล่มนี้มันเป็นความรู้ระดับไหน ระดับของคนนี้ความคิดเห็นของคนนี้ที่น้องได้รับมาไม่ว่าจะทางตาหรือทางหู มันเป็นความคิดเห็นของคนระดับไหน แล้วน้องจะได้ประเมินตัวน้องเองว่าอ๋อ พี่บอกเลยนะ อันนี้เป็นทริคเลยนะ เรียนรู้อะไรก็ตามเรียนรู้จากขั้นเทพ ขณะเดียวกัน ต้องมองลงมาให้เห็นทั้งหมด รับฟังใครมาเชื่อใครมา สมมุติเชื่อมีคนบอกว่าเฮ้ยเนี่ยเขาบอกมาแบบนี้ ไอ้เขาเนี่ยมันอาจจะอยู่ระดับล่างก็ได้ ถ้าไปเชื่อมันก็โง่ไม่ต่างจากมัน อย่างเงี้ย บางคนบอกว่าเฮ้ยเขาบอกมาเขาบอกมา พอพี่ได้ฟังแบบนี้พี่ก็จะประเมินสติปัญญาคนที่พูดได้แล้วว่า โอเค เขาเป็นนักเชื่อ ไม่ใช่นักวิเคราะห์ พี่ก็จะได้แต่ ครับครับ ผ่านไปพี่ไม่โต้เถียง พี่ไม่อะไรทั้งนั้น แต่ถ้าเป็นคนระดับกลางหรือระดับสูงขึ้นไป พี่จะเริ่มฟัง เพราะเขาจะมีมุมคิดหรือความคิดเห็นที่พี่จะคว้ามาเป็นประโยชน์ได้ เลือกที่จะเอามาประดับตัวต้องเลือกจากคนที่เป็นสุดยอด แต่เวลาเรียนรู้ต้องเรียนรู้จากคนทั้งหมด เพราะว่าคนล้มเหลวก็สอนเราได้ สอนเราให้เห็นขั้วตรงข้ามว่า ทำแบบนี้แล้วล้มเหลวนะ คิดแบบนี้แล้วล้มเหลวนะ คิดตรงข้ามสิ ตอนที่พี่25เนี่ยพี่ตั้งคำถามเลยว่า เออทำไมชีวิตพี่ถึงล้มเหลววะ อ๋อ มันเป็นงี้งี้สุดท้าย แล้วถ้าฉันใช้ชีวิตตรงข้ามกับชีวิตที่ผ่านมา มันก็จะสำเร็จปะวะ เออ ขี้เกียจคิด ทดลองแม่งเลย ทดลองเลย อ่ะ กัดฟันสู้ ไม่มีใครเข้าใจพี่ โดดเดี่ยวท่ามกลางฝูงชน ไม่เป็นไร